นายปวริศนางสาวอรวรรณและนางสาววันวิสาถูกตำรวจจับกุมที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านวังทองหลางค่ะพร้อมกับยึดของกลางเป็นยาอี เคตามีนหัวน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าหรือพอตเคหัวเชื้อ Happy Water บุหรี่ไฟฟ้าแบบสูบแล้วทิ้งจำนวน 38 เครื่อง สำหรับปฏิบัติการเข้าจับกุมครั้งนี้นะคะตำรวจเนี่ยสืบสวนแกะรอยมาจากการลักลอบจำหน่ายหัวน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าพอตผสมยาเสพติดเมทแอมเฟตามีนหรือพอตเคที่กำลังเป็นที่นิยมแพร่หลายของกลุ่มวัยรุ่นซึ่งก็แฝงมาอยู่ในรูปของบุหรี่ไฟฟ้าตามสถานบันเทิงค่ะ จนตำรวจนั้นไปพบว่านายปวริศเป็นหนึ่งในผู้ลักลอบจำหน่ายในราคาหัวละ 2,000 ถึง 3,000 บาทจึงได้ทำการสืบสวนกระทั่งพบที่พักอาศัยและก็ที่จัดเก็บ พอตเคค่ะ ทั้งนี้จากการสอบสวนนายปวริศได้ให้การซักทอดว่าได้สั่งซื้อมาจากนางสาวอรวรรณและก็นางสาววันวิสาอีกต่อหนึ่งตำรวจจึงได้นำกำลังเข้าจับกลุ่มพร้อมกับของกลางที่คอนโดมิเนียมย่านรัชดาภิเษก ขณะที่ผู้ต้องหาทั้ง 3 คนนะคะถูกดำเนินคดีมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาอี Happy Water โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเพื่อการค้ามีไว้ในครอบครองซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภท2เคตามีนโดยไม่ได้รับอนุญาตฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคขายสินค้าที่คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสั่งห้ามขายบุหรี่ไฟฟ้าและก็น้ำยาสำหรับเติมบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ